ข้อแรกนะครับในเมื่อเวลาที่เราทราบว่าเราเป็นโควิดนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับ จะต้องเรียกได้ว่ากังวล อย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการลดความเครียด
ครับ
ของตนเอง ให้ได้ก่อน นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับ เครียดกับเขาไปด้วยจนกระทั่งเรียกได้ว่า เราเนี่ยนะครับทำอะไรไม่ถูกนะครับเราจากนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะเสียไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือข้อแรกที่สำคัญนะครับ พอจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราเองนั้นเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะต้องในเรื่องของการที่จะรักษาโควิดให้ได้ก็คือในเรื่องของการปฏิบัติตัวที่เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่านอกเหนือจากการทานอาหารทานดื่มน้ำอะไรเยอะๆนะครับก็คือว่า
ครับ
ภาวะของโควิดเนี่ยนะครับ เขาจะมีส่วนที่จะทำลายปอด ไปเรื่อยๆทีละน้อยๆ
อืม
จะค่อยๆขย้ำขย้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับโดยการทำลายของเขาก็คือเขาจะมีการสร้างสารคัดหลั่งนะครับ ที่จะเป็นเมือกนะครับที่จะไปอุดที่ตรงบริเวณหลอดลม แล้วก็ถุงลม นะครับ พอที่เขาไปอุดในบริเวณหลอดลมแล้วก็ถุงลมไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้ปอดเราซึ่งทำหน้าที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจน เพื่อส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็จะไม่สามารถทำงานได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการบริหารปอด
อืม
นะครับ โดยการบริหารปอดนะครับโดยการที่หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ เป็นชุดๆนะครับร่วมกับการฝึกไอกระแอมเพื่อที่จะทำให้ปอดนั้นเนี่ยนะครับได้มีการขยับขยาย มากขึ้น โดยที่การทำนั้นเนี่ยนะครับผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำในหลายๆท่าเพราะปอดของเรานั้นเนี่ยโดยเวลาเรานั่งอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่า ปอดบริเวณส่วนล่างๆเนี่ยก็จะมีการที่น้ำหนักตกลงมานะครับ พอเราเองเนี่ยนะครับถ้าเรามีการนอนหงายก็จะมีการที่ ตัวเสมหะที่ไปอุดหลอดลมนะครับก็จะไปอยู่ที่ตรงบริเวณของทางด้านหลังนะครับแต่คว่ำก็จะทำให้ตรงบริเวณเสมหะเนี่ยย้ายมาอยู่ทางด้านหน้า เพราะฉะนั้นตะแคงซ้ายก็แสดงว่าเราจะทำให้ตรงบริเวณของ เสมหะนั้นเนี่ยก็จะมีการขยับพลิกมาลงมาทางด้านซ้ายถ้าเราตะแคงด้านขวาก็จะมีการพลิกไปด้านขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะครับเป็นชุด 3-5 ครั้งแล้วก็ไอออกมาอันนั้นก็จะเป็นการเหมือนกับเป็นการบังคับ ให้พวกเสมหะนะครับ ได้มีการขับเคลื่อนออก ซึ่งการที่เราทำในหลายๆท่านั้นเนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้เนื้อของปอดเรานั้นเนี่ยนะครับในทุกๆบริเวณนะครับได้มีโอกาสที่จะไล่เสมหะหรือสารคัดหลั่งหรือเมือกเหนียวๆที่เกิดจากโควิดให้ออกจากปอด นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ การนอนหลับให้เพียงพอเพราะว่า เรื่องของไวรัสนะครับเวลาที่เราไม่สบายเป็นจากไวรัส ก็ ภูมิต้านทานของร่างกายที่แข็งแรงนะครับ จะมีส่วนช่วยทำให้ เราเนี่ยฟื้นตัวจากการที่เป็นในเรื่องของติดเชื้อไวรัสได้เร็วที่สุดนะครับไม่ใช่ยาต้านไวรัสที่สำคัญที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอการทานอาหารนะครับการดื่มน้ำให้มากๆนะครับเพราะว่าการทานอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นการที่เข้าไปเติมพลังงานให้ร่างกายนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยโดยมากเราไม่สบายเราอาจจะไม่อยากทานแต่การที่ไม่อยากทานนะครับ ยิ่งไม่อยากทานเท่าไหร่ภูมิต้านทานเราก็ยิ่งน้อยลงไปจากอาหารไม่มีนะครับแล้วก็การดื่มน้ำก็คือการที่ช่วยทำให้กลไกของภายในร่างกายนะครับได้มีกระบวนการในการนำของเสียนะครับเพื่อไปขับชำระออกนะครับเป็นปัสสาวะอะไรออกไปนะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่เราร่างกายเรามีเหงื่อเพราะเราอาจจะมีไข้ได้ถ้าเรา มีการเสียน้ำไปเยอะๆนะครับก็จะทำให้ร่างกายเรายิ่งอ่อนแอลงไปอีกนะครับก็ไม่มีแรงนะครับเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าให้ดีนะครับไม่มีข้อจำกัดเรื่องของการดื่มน้ำก็ควรจะทานน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตรเลยนะครับ หรือถ้าคิดว่าเรามีการเสียเหงื่อหรือมีท้องเสียไปด้วยก็อาจจะต้องทานมากขึ้น นะครับ สุดท้ายก็คือการออกกำลังกายอื่นๆเบาๆเพราะว่าการออกกำลังกายเบาๆนั้นเนี่ยจะช่วยให้ ร่างกายก็คือกล้ามเนื้อนะครับเรียกได้ว่าก็จะเหมือนกับว่าพอยิ่งไม่ออกกำลังกายยิ่งไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เราก็จะยิ่งโทรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเบาๆการขยับตัวเบาก็จะเป็นการที่ทำให้ เลือดนะครับที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยมีโอกาสที่จะหมุนไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คงเป็นประมาณ6ข้อนะครับ
ครับ อืมครับผมแล้วทีนี้ทั้ง6ข้อเนี่ยฮะมีข้อสงสัยตรงที่ว่าผู้ป่วยเช่นผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยที่ตอนนี้อาจจะอาการสีแดงแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องอยู่บ้านก่อนอย่างเงี้ยครับคุณหมอ สามารถปฏิบัติตาม6ข้อนี้ได้หรือไม่ครับ
คือต้องเรียนว่าถ้าในกรณีของสีแดงนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหนักมากแล้วนะครับ เพราะคนไข้ที่เป็นสีแดงนั้นเนี่ยหมายความว่า อย่างหนึ่งนะครับก็คือเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีแรงแล้ว นะครับ และที่สองก็คือเรื่องของความเข้มข้นของออกซิเจนที่วัดจากปลายนิ้วนะครับโดยมากกลุ่มสีแดงเนี่ยก็คือต่ำกว่า 80 หรือ 90 เรียกว่า 85 ลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้นะครับ ถามว่าถ้ามีแรงยังพอทำได้ ผมแนะนำก็ให้ทำไปก่อน เพราะในเมื่อขณะนี้เรากำลังอยู่ในภาวะภัยพิบัติเหมือนเมื่อคราวที่แล้วที่ผมได้เรียนไปว่า เนื่องจากขณะนี้เราอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่าเรามีความข้อจำกัดของเรื่องของเตียงเรื่องของหาโรงพยาบาลอย่างมากมากอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรายังเป็นสีแดงแล้วยังไม่มีเตียงอะไรอีกนะครับ การที่ยิ่งไม่ทำทั้ง6ข้อนี้ผมตอบได้เลย เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแน่ๆ นะครับ
อืม
วันนี้นะครับทุกๆท่าน บริหารปอดเริ่มบริหารปอดเริ่มฝึกเลยนะครับ เพราะการที่ฝึกตั้งแต่วันนี้นะครับ มันจะเป็นทำให้เราเกิดความเคยชินในการที่เราจะหายใจลึกๆทำอะไรได้ง่ายๆขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราไม่เคยฝึกนะครับ พอเวลาที่เราไม่สบายเพราะคนไข้ในช่วงเวลา 3-4 วันแรกที่การฝึกปอดทุกคนนะครับ คนไข้จะบอกผมว่า หายใจไม่ค่อยเข้าปอด อาจจะได้แค่ครึ่งปอด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะบอกว่าทุกคนก็เป็นเช่นนั้นแหละครับ เพราะว่าปอดมันเริ่มเสียไปบ้างหลายวันแล้วนะครับ ขอให้ใจเย็นๆ ค่อยๆฝึกไปก่อนอีกสักพักหนึ่งอีก2วัน3วันเนี่ยจะเริ่มจะเข้าไปมากขึ้น จะเริ่มเข้าจาก50เป็น60 70 80นะครับ แล้วก็พอใกล้ๆประมาณวันที่11ก็จะประมาณได้101นะครับ
สำหรับญาติผู้ป่วยที่แบบจำเป็นต้องดูแลผู้ป่วยใกล้ชิดอะครับผมแล้วทีนี้เราต้อง
ครับ
ให้การดูแลผู้ป่วยอย่างไรบ้างตัวคนดูแลเองจะได้ปลอดภัยด้วยแล้วก็ตัวผู้ป่วยจะได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกต้องด้วยอะครับคุณหมอ
คือ ในประเด็นนี้นะครับ ต้องขึ้นอยู่กับว่า ผู้ที่ให้การดูแลนั้นเป็นโควิดด้วยหรือยัง นะครับ ถ้าผู้ที่ให้การดูแลนั้นยังไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ก็สามารถที่จะมีโอกาสลดของการเสี่ยงต่อการติดโควิดจากผู้ป่วยได้นะครับ ก็คือไม่แพร่และไม่ติด ก็หมายความว่าคนที่เข้าไปให้การดูแลนั้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับ ก็คือต้องมีใส่หน้ากาก2ชั้นแน่ๆ นะครับ แล้วก็ประการที่2ก็คือทำอย่างไรให้ตัวของคนที่เข้าไปช่วยเหลืออยู่เหนือลม นะครับ ไม่อยู่ใต้ลมของคนไข้ โดยที่เวลาที่เราทำให้พัดลมเนี่ยนะครับ เป่าออกเนี่ยนะครับ เวลาผ่านจากตัวของคนที่เข้าไปช่วย แล้วก็พัดไปหาผู้ป่วยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ขอให้ลมออกหน้าต่างไปเลย นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเปิดพัดลมแรงๆ แล้วก็พัดลมสุดท้ายเนี่ยพัดลมก็กระเด้งชนผนัง แล้วก็เด้งกลับมาหาเราอีกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในประเด็นนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ การดูแลนั้นเนี่ยก็คือถ้าให้ดีก็คือใส่ถุงมือนะครับ หรือถ้าเราไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ก็หมายความว่าเมื่อเราทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องจำให้มีสติได้ตลอดเวลาว่ามือของเราหรือส่วนของเราที่ไปสัมผัสกับคนไข้ทั้งหมดนั้น เราจำเป็นต้องมารีบมาล้างนะครับหรือถ้าไม่ได้ล้างก็ต้องใช้พ่นแอลกอฮอล์เพื่อที่จะเป็นการกำจัดเชื้อโรคที่มีอยู่ติดตัวเราออกมานะครับแล้วก็ยังยึดอยู่ตามหลักปกติอื่นๆก็คือเมื่อไหร่จะทานอาหารนะครับเมื่อไหร่จะอยู่ในที่ต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เราจะต้องเรียกได้ว่าทานอาหารห้ามทานในห้องของคนไข้เด็ดขาด นะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดหน้ากากเราในห้องของคนไข้ เราก็มีความเสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องหนีออกไปหลบออกไปอยู่ข้างนอก นะครับที่ห่างออกไปนะครับแล้วก็ล้างมือ อะไรให้มากๆก่อนให้เรียบร้อยก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่หน้าตาจมูกจับปากนะครับ ทั้งหมดจะต้องล้างมือให้เรียบร้อย